New Say Hello 5 สำหรับชั้นป .5 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน มาเรียนต่อหน้า 23 นะครับนะ Fly with English นะครับ หนังสือที่ชื่อ Fly with English ของชั้นป .6 นะครับนะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ หน้า 23 ทักษะการอ่านนะครับนะ reading ให้ read and write ให้นักเรียนอ่านนะครับ และก็เขียนนะครับ หัวเรื่องที่จะอ่านและก็เขียนก็คือหัวเรื่อง What my life will be like in the future What my life นะครับ my life ชีวิตของฉัน will be like นะครับ แปลว่าจะเป็นนะครับนะ what เช่นไร จะเป็นเช่นไร ชีวิตของฉันจะเป็นเช่นไร in the future ในอนาคตนะครับ แปลกันเลยนะครับนะ เนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่า I think ฉันคิดว่า my life ชีวิตของฉัน will be very different will be นะครับ very different different เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าแตกต่าง very แปลว่าอย่างมากคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be นะครับนะ ก็เลยใช้คำว่า be และ verb to be ตัวนั้นไม่ต้องแปล แล้วก็ will แปลว่าจะ will เป็น modal verb ต้องตามด้วยกริยาช่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ be เป็นกริยาช่องหนึ่งนะครับนะ ก็เลย will be นะครับนะ จะมีความแตกต่างอย่างมากนะครับนะ in the future ในอนาคต I may live in hotels นะครับ I ฉัน may อาจจะ live อาศัยอยู่ in ใน hotels นะครับ โรงแรม under นะครับ ใต้ the sea ทะเล when เมื่อ I go on holiday I ฉัน go on นะครับ ไม่ได้แปลว่าไปบนนะครับนะ go on holiday แปลว่าวันหยุดนะครับ ดังนั้น go on holiday ก็แปลว่าไปเที่ยววันหยุดนั่นเองนะครับนะ อย่าไปแปลว่าไปบนนะครับ The sea ทะเลนะครับนะ maybe dirtier นะครับ dirtier แปลว่าสกปรกกว่า may แปลว่าอาจจะนะครับนะ dirtier เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ใช้คู่กับ verb to be verb to be ไม่ต้องแปลนะครับนะ ก็เลยใช้คำว่า be maybe นะครับ may อาจจะนะครับนะ be ไม่ต้องแปล dirtier สกปรกกว่าเดิม because เพราะว่า because of นะครับนะ because เฉยๆแปลว่าเพราะว่า because of ก็แปลว่าเพราะว่า แต่ because of นั้นจะตามมาด้วย clause ก็คือจะตามมาด้วยอนุประโยค อนุประโยคนั้นก็คือไม่ต้องมีประธานมีกริยามีกรรมนะครับ เป็นวลีขึ้นมาเฉยๆ ก็ได้นะครับ แต่ถ้า because เฉยๆ ต้องตามมาด้วยประโยค คือจะต้องมีประธานมีกริยาและมีกรรม นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ ดังนั้นก็เลยเขียนว่า because of the building นะครับ นั่นก็เพราะว่าตึกรามบ้านช่องต่างๆ in it อยู่ในมัน อยู่ในมันในที่นี้ก็คือไปสร้างตึกอยู่ในทะเลนั่นเองนะครับ it ตัวนี้คือทะเลนะครับ ไปสร้างตึกอยู่ใต้ทะเลจะก่อให้เกิดความสกปรก เพิ่มมากยิ่งขึ้นในน้ำนั่นเองนะครับนะ It will be bad for the fish นะครับ it มันนะครับ will จะ be bad นะครับนะเหมือนเดิมนะครับ be ไม่ต้องแปล มันจะเป็นการแย่ลงนะครับนะเลวลงนะครับนะ for สำหรับ the fish สำหรับปลา fish นะครับนะไม่ต้องเติม es นะครับนะก็เป็นพหูพจน์ได้นะครับนะอย่าไปแปลอย่าไปใส่ es นะครับนะสำหรับคำว่าปลานักเรียนจำไว้เลยนะครับนะห้ามเติม es เด็ดขาดนะครับ fish อย่างนี้ก็เป็นพหูพจน์ได้นะครับ And และ I may not get to see many kinds of fish. I ฉัน may not นะครับนะอาจจะไม่นะครับนะ get to see นะครับก็คือไม่สามารถที่จะชม ไม่สามารถที่จะเห็นนะครับ many kinds kinds แปลว่าชนิดนะครับนะ อาจจะไม่ได้เห็นนะครับนะปลาชนิดต่างๆได้อีกแล้วนะครับ ในอนาคตเพราะปลาอาจจะหายไปนะครับสูญหายไป เพราะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะครับ I will visit other countries more often because it will be easier and faster to fly around the world. I ฉันนะครับ will จะ visit ไปเที่ยวไปเยี่ยมนะครับ other อื่นๆ countries นะครับ ประเทศก็คือไปเที่ยวประเทศอื่นๆ more often นะครับ อาจจะบ่อยมากขึ้นนะครับ often แปลว่าบ่อย more มากกว่า more มากขึ้น because นั่นก็เพราะว่า it will be easier นะครับ มันจะเป็นการง่าย ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนะ easier ง่ายกว่าในที่นี้ก็คือง่ายยิ่งขึ้น and และ faster นะครับ มันก็จะเร็วกว่าในที่นี้ก็คือเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ to fly ในการนั่งเครื่องบินนะครับนะไม่ใช่แปลว่าในการบินนะครับนะไม่ใช่เราบินไปเองนะครับ หมายถึงว่านั่งเครื่องบินไป around the world นะครับ แปลว่ารอบโลก Planes นะครับนะก็คือเครื่องบิน may fly from one part of the world to another in minutes. May อาจจะนะครับ fly นะครับบิน from จาก one part ส่วนหนึ่งนะครับ of the world ของโลก to ไปยังอีก another ก็คือยังอีกซีกโลกหนึ่งนะครับ another แปลว่าอื่นๆ in minutes โดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ตรงนี้นะครับก็เขียนว่า Where will Sam go for his holiday นะครับ ก็คือแซมจะไปเที่ยววัน holiday ของเขาที่ไหนนะครับนะเขาตั้งเป็นหัวเรื่องไว้ให้ มาแปลย่อหน้าที่สองครับเขาตั้งคำถามว่า What will Sam's life at home be like? แปลว่านะครับ การใช้ชีวิตของแซมที่บ้านนั้นนะครับ มีลักษณะเช่นไรนะครับนะ ประโยคตรงนี้นะครับ ก็เลยมาแปลกันว่า There will be many computers in my house นะครับ There will be นะครับ แปลว่าจะมี many มากมายนะครับ computers in my house นะครับ ในบ้านของฉันมีคอมพิวเตอร์มากมาย They will do everything for me. They ในที่นี้ก็คือคอมพิวเตอร์นะครับนะจะช่วยทำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันได้ นั่นคือฉันสามารถที่จะค้นหาข้อมูลต่างๆ ในคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะครับ ความหมาย I will buy food ฉันจะซื้ออาหาร clothes ซื้อเสื้อผ้า อย่าอ่านว่า clothes นะครับนะอ่านว่า clothes นะครับ and และ other things นะครับสิ่งอื่นๆ with computer กับคอมพิวเตอร์ก็คือซื้อผ่านระบบสั่งนะครับนะออเดอร์ผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านมือถือนั่นเอง I will not need pens. I will not need need แปลว่าต้องการ I will not need คือฉันไม่จำเป็นต้องการใช้ปากกา or หรือใช้ pencil ใช้ดินสออีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะสามารถที่จะพิมพ์คำสั่งลงไปในมือถือในคอมพิวเตอร์ได้เลย Because เพราะว่า I will write on computer ฉันสามารถที่จะเขียนลงไปในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับนะ My work งานของฉัน will be tidier นะครับ งานของฉันก็จะเรียบร้อยกว่าเดิมนะครับ tidier แปลว่าเรียบร้อยกว่าเดิม Also นะครับ ด้วยเหมือนกัน There may not be นะครับ ก็คืออาจจะไม่มีนะครับ many trees นะครับ ต้นไม้มากมายให้หลงเหลืออยู่แล้วนะครับนะ to make paper ในการที่จะนำมาทำกระดาษ because ก็เพราะว่า there may not be many forests or jungle left. Left ตัวนี้แปลว่าหลงเหลืออยู่นะครับนะไม่ได้แปลว่ามือซ้ายนะครับ ก็แปลว่าต่อไปอาจจะไม่มีป่าไม้หรือป่าดงดิบหลงเหลืออยู่อีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่มีต้นไม้มาทำกระดาษ จบนะครับสำหรับย่อหน้านี้ เดี๋ยวคุณครูมีคำแปลให้ด้วยนะครับข้างล่าง เพราะเรียนกับคุณครูอภินันท์นั้นนะครับนะก็จะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับนะจับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ ตามอักษรวิ่งนะครับนะในแพลตฟอร์มของช่องแดง ย่อหน้าสุดท้ายนะครับ There will be robot cars นะครับ จะมีรถยนต์ที่ใช้หุ่นยนต์นะครับนะ หรือ รถยนต์ที่เป็นระบบหุ่นยนต์ ไม่ใช่รถยนต์เหมือนปัจจุบันนะครับคำว่า robot car ก็คือรถยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์นะครับนะ Takes me นะครับนำฉันไป everywhere ทุกที่ทุกแห่ง when I go out เมื่อฉันต้องการที่จะออกนอกบ้านไป I may not exercise much ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายมากไปกว่านี้แล้วนะครับนะ because นั่นก็เพราะว่า I won't have to walk anywhere นั่นก็คือฉันไม่สามารถที่จะเดินแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับ นั่งรถหุ่นยนต์ไปไหนก็นั่งรถหุ่นยนต์ และก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยในตัวนั่นเองนะครับ When I am outside เมื่อฉันต้องการที่ออกไปข้างนอก I will ride in robot cars all the time ฉันก็จะ นั่งรถยนต์ นั่งรถ robot car นะครับ นั่นก็คือรถยนต์ที่เป็นระบบหุ่นยนต์นะครับ ความหมายคำว่า robot car all the time แปลว่าตลอดเวลา แล้วก็เขียนโดยแซมนะครับ written by Sam นี่คือความรู้สึกของความคิดเห็นของแซมนะครับ ว่าโอกาสข้างหน้านั้นเขาจะใช้ชีวิตแบบนี้นะครับในอีก 20 ปีข้างหน้า และแล้วคุณครูก็แปลให้คำแปลให้ดังนี้นะครับ ดังนั้นลูกๆนักเรียนที่ยังแปลไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สามารถจะดูคำแปลที่คุณครูแปลให้แล้วตรงนี้ได้นะครับ และแล้วก็มาตอบคำถามกันนะครับนะเขาบอกว่า things will may or will be better แปลว่าสิ่งต่างๆที่อาจจะนะครับนะ which ตัวนี้แปลว่าซึ่ง may อาจจะนะครับ will be better ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะในอนาคต แล้วก็ส่วนขวามือนะครับนะ things สิ่งต่างๆ will may หรือว่า will be worse อาจจะแย่ลงนะครับนะในอนาคต 20 ปีข้างหน้า สรุปได้ อย่างละ 3 ข้อนะครับ นั่นก็คือข้อที่ 1 we may go on holiday under sea เรานะครับอาจจะไปเที่ยววันหยุด holiday นะครับนะไปเที่ยวใต้น้ำกันได้เลยนะครับต่อไป ข้อ 2 Planes may fly from one part of the world to other in minutes เครื่องบินนะครับอาจจะบินจากอีกซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่งนะครับ ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง เมื่อกี้คุณครูแปลให้รอบหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้แปลรวบเอาใจความเลยนะครับนะไม่ได้แปลให้ทีละคำศัพท์ ข้อ3ก็ it will be easier to fly around the world นะครับ ต่อไปนี้จะบินไปรอบโลกก็จะสะดวกง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ข้อที่ 3 ส่วนสิ่งที่อาจจะแย่ลงนะครับในอีก 20 ปีข้างหน้าข้อที่ 1 the sea may be dirtier โลกนะครับจะสกปรกขึ้นกว่าเดิม ทะเลนะครับไม่ใช่โลกตัวทีครับทะเล ข้อ2ครับ we may not see many kinds of fish ต่อไปอาจจะไม่ได้เห็นปลาชนิดต่างๆมากมายอีกแล้วนะครับนะเพราะว่า เป็นการสร้างตึกนะครับลงไปใต้ทะเลอาจจะทำให้ปลานั้นไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับนะอาจจะสูญพันธุ์ไป 3นะครับ the dirtier sea will be bad for fish การที่ทะเลสกปรกขึ้นนะครับก็จะเป็นการไม่ดีนะครับนะต่อปลานั่นเอง และแล้วก็นี่คือคำแปลครับ อย่างละ3ข้อนะครับนะข้อดีและข้อด้อย ที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกอนาคต 20 ปีข้างหน้า นะครับ จบครับไปต่อหน้า 24 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ